บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ตามนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และก็พล
ที่เคารพทุกท่านครับ การปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการ บูรณาการกันนะครับในส่วนส ของบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับตำรวจภูธรภาคห้า แล้วก็มีหน่วยงานอื่นที่นะครับแล้วก็ฝ่ายทหารนะครับของทัพภาคที่สาม รวมทั้งปปสแล้วก็ ดี เอส ไอ นะครับในการปฏิบัติ โดยเฉพาะเรื่องการสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดเข้าประเทศไทยนะตรงนี้ แล้วถ้าเข้ามานี่ก็ต้องว่าเส้นทางการเงินตรงนี้ครับเราดำเนินการทุกหน่วย นะครับในการปฏิบัติการนี้ก็ สองล้านหนึ่งแสนเม็ดนะครับเป็นการขยายผลและการติดตามจาก ติดตามความเคลื่อนไหวการลำเลียงยาเสพติดมาโดยตลอดและได้ประสานหน่วยงานข้างเคียงทุกหน่วยนะครับที่ได้กล่าวมาแล้ว คืออยู่ในระหว่างการขยายผลนะครับคือทุกครั้งที่จับได้เนี่ยเราต้องมีการขยายผลการปฏิบัตินะไม่ใช่ว่าจับแค่นี้แล้วหยุดนะตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาใช้เส้นทางหลบเส้นทางรองนะครับแต่เรา มีบางช่วงใช้เส้นทางหลัก ซึ่งเรามีด่านในการตรวจอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเนี่ย พื้นที่สำคัญสำคัญนี่เรา
จับเมื่อประมาณ เมษานะครับเครือข่ายนี้แล้วก็ติดตามเครือข่ายนี้มาโดยตลอดนะครับแล้วปรากฏว่า ตามมาปรากฏว่าในวันนั้นอ่ะมันพิรุธ วิ่งผิดแบบเส้นทางนะ แล้วรถที่ต้องสงสัยละคันเนี่ย เราต้องอยู่แล้วเพราะอยู่ในเครือข่ายของ ของของนายมนตรีแล้วกันไม่อยากเป็นสอบจนกระทั่งมันเกิดเหตุเนี่ย ปุ๊บปุ๊บที่ต้องสงสัยครับก็จึงต้องบูรณาการทั้ง ทั้งฝ่ายทหารฝ่ายภาคห้านะครับ รวม
การที่จะ ไม่ให้ยาเสพติดทะลักเข้ามาในประเทศไทย สำหรับในบทบาทของฝ่ายปกครองอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะต้องสร้างชุมชนให้เข้มแข็งครับ
ครั้งนี้ได้เห็นนะฮะว่าทุกฝ่ายทุกหน่วยได้มีการร่วมมือกัน ในการทำงานจนประสบนะครับไม่โทษโทษทาง พวกเราก็ตามเนี่ยถ้าเราทำหน้าที่นะพยายามสกัดกั้นจะไม่ให้เข้าไปตอนไหนให้ได้นะเท่าที่เต็มเราพวกเราทำงานกันเต็มความสามารถอยู่แล้วนะฮะ
ทั้งพรบมาตรการยึดอายัดทรัพย์บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ซึ่งต้องขอเวลานิดนึง ซึ่งเราจะทำงานร่วมกับทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ ซึ่งในทุกเคสเราจะไม่หยุดแค่นี้นะครับ เราจะดำเนินการต่อไป ส่วนของการจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับมาสู่ประเทศไทยเนี่ย ปัจจุบันจะไม่พักนานนะครับ เป็นเหตุให้ยาเสพติดล็อตใหญ่ๆเนี่ยเร่งเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ
ภาคห้าภาคหกต่อเนื่องกันนะครับ ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เฉพาะเดือนตุลาคมเดือนเดียวเนี่ยในการจับกุมในภาพรวมของประเทศเนี่ยก็ได้ประมาณ แปดสิบเก้า ล้านเม็ด และเป็นการจับกุมในพื้นที่ภาคเหนือภาคห้าโดยหน่วยบูรณาการร่วมเนี่ยสามารถจับกุมได้ถึง สี่สิบเอ็ด ล้านเม็ด ถ้ารวมครั้งนี้ด้วยก็อาจจะถึง สี่สิบสี่ ล้านเม็ดนะครับ ก็จะนำนโยบาย ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการด้านการสกัดกั้นอย่างเต็มที่ครับให้สิ่งผิดกฎหมายนะครับกรมโรงงานอุตสาหกรรมจะเป็นผู้รับผิดชอบในการอนุญาตให้นำเข้า
นั่นเลย ทำเม็ดนึง ต้องที่ไหนนะ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับ
สีส้มเนี่ย
แสน
แสนหรือสองแสน
สองแสน
สองแสน ถ้าแพ็คเดียวหนึ่งแสน
แสน
แล้วเราเจอเจอในรถยังไง ที่ไหน
วางข้างหลังเลยนะครับ
มีการดัดแปลงไหมครับท่านรอง
เอามาสาธิตอันเดียว
มีการดัด
วางเอาแค่บอก
มันวางไง
วางทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลยครับ
อ๋อไม่มีการซ่อนไม่มีการ
ซ่อนเลยไม่ซ่อนเลยวางโดดๆเลย
อืม
ไม่ต้องใช้เครื่องเอ็กซเรย์ก็ได้
เอ็กซเรย์ไม่ต้องใช้ ดมกลิ่นเอา
กลิ่นมันไม่ออกอะครับท่านครับ กลิ่นไม่ออกอะครับตอนที่มัน
ดมมันตลอด
รถดำ
อ๋อ
มีทั้งรถนำรถตาม
เนี่ยทั้งหมดนี่อยู่นี่
ทั้งหมดอยู่นี่หมดแล้วครับ
สองล้านเมตร
สองล้านใส่ได้สบาย ยังไม่เต็ม
ไม่เต็มประมาณสามล้าน เนี่ย เต็มที่สามล้าน
ที่ว่าบรรทุกอยู่ในแคปรถคันนี้
อืมนี่ ไอ้ไอ้นี่เราถ่ายในภาพในรถเลยใช่ไหม
ครับผมตอนที่เกิดเหตุครับผม อันนี้เรามาเอ็กซเรย์ที่
แบบนี้
เอ็กซเรย์ที่ มันจะมีในช่องว่างของรถ
เราเอ็กซเรย์ทั้งคันเลยใช่ไหม
ทั้งคันครับผมแต่ว่าไม่มีครับคือจะมีในแคปเฉพาะในแคปไม่ได้ซุกซ่อนอยู่ใน ในรถ
จะมีการดัดแปลง
ไม่ได้ แค่บรรทุกเฉยๆครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันปีน
เป็นเพราะว่าเราถ่ายถ่ายเอ็กซเรย์ หรือว่าอะไรครับ
เชิญเลยครับเชิญ